ชาวเน็ตเกาหลีลั่นฮุนไดคว้าแชมป์ปีนี้ได้ เพราะมีวิภาวีอยู่ในทีมล่าสุดย้ายทีมไปได้ไม่นานก็มีเรื่องให้กังวลใจซะแล้ว พร้อมเผยบทสัมภาษณ์ครั้งแรกของวิภาวีหลังร่วมทีมฮุนได แคปิตอลสำหรับเจ้ามดวิภาวีที่ตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่ไฟแรงของทีมชาติไทยที่แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวเป็นที่เรียบร้อยและส่วนนะครับด้วย skill การเล่นอันโดดเด่นในเรื่องการลีลาการตบบอลที่รุนแรงและแม่นยำสุดๆรวมถึงอีกหนึ่งจุดเด่นของเธออีกอย่างคือการรับบอลแรกของเธอที่ทำได้เป็นอย่างดีมากเลยทีเดียวซึ่งทำให้เธอได้สร้างความปั่นป่วนให้หลายๆทีมมาแล้วนะครับ